ไฮไฮครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม GamMariano ครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง InazumaEleven Ares นั่นเองครับเป็นการจัดอันดับ Tier List ตัวละครของ InazumaEleven Ares No Tenbin นั่นเองครับซึ่งในคลิปนี้นะครับอาจจะมีเนื้อหา spoil นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู InazumaEleven Ares จนครบทุกตอนนะครับสามารถกดข้ามคลิปนี้ไปได้เลยนะครับผม
Okay.
และสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึง Tier List ของตัวละครแต่ละตัวซึ่งนี่เป็นการจัดอันดับของผมเองนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย Let's go. โอเคครับเราก็ได้มาอยู่หน้าจัดอันดับตัวละครแล้วนะครับผมซึ่งผมจะอิงสเกลพลังจาก อาเรส โนเทนบิน เท่านั้นนะครับผมโอไลออนจะยังไม่อิงนะครับผมแล้วก็คลิปนี้อาจจะจัดตัวละครได้ไปครบทุกตัวนะครับผมเพราะเนื่องจากตัวละครนี้เป็นตัวประกอบแล้วก็ไม่มีบทเลยสักนิดเดียวนะครับผม
Okay.
ก็ขออภัยท่านแฟนๆทุกคนด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวละครจากตอนที่ศูนย์หรือว่า Reload ที่ทีม ไลมองนะครับสู้กับบาร์เซโลนาออฟนั่นเองครับผมก็จะไม่เอามาจัดเหมือนกันนะครับเพราะว่าสเกลพลังนั้นมันคือมันเหนือขั้นภาค อาร์ เอส ไปแล้วผมก็จะอิงเฉพาะทีมญี่ปุ่นอย่างเดียวเท่านั้นนะครับผมโอเคครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกเลยครับโนซากะยูมะนะผมให้เลยครับผมให้เป็น
No.
S เลยครับผมเพราะว่าโนซากะยูมะเนี่ยเป็น last boss ของภาคนี้นั่นเองครับผมถึงแม้ว่าพลังกายจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าโนซากะก็พริ้วมีการเล่นที่พริ้วนะครับผมส่วนนิชิกาเกะเนี่ยผมให้ A นะครับผมเพราะว่าเป็น goalkeeper ที่ยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับผมจากในความคิดผมนะครับผมฟูโดอากิโอะนะผมก็ให้ผมให้ B ละกันภาคเนี้ยเพราะว่าดูถ้ามันจะเป็นแบบตัวกึ่งๆตัวประกอบนะครับผม เพราะว่าไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่เลยนะครับผม โอเคต่อมานะพระเอกของเรานะครับเอนโดมาโมรุถึงแม้ว่าภาคนี้จะไม่ใช่พระเอกนะครับผมแต่เอนโดก็เป็นพระเอกหนึ่งในเดียวในใจเราเสมอครับไม่ว่าจะเป็นภาคไหนก็ตามครับผม โอเคครับเอนโดนะผมให้ผมให้ A นะครับเพราะว่าสาเหตุก็คือ พลังของเอนโดไม่ได้โหดเกินไปนะครับสำหรับภาคนี้นะครับก็แง่สิเอนโดไม่ใช่พระเอกอะเนาะอืม โอเคแล้วต่อมาคิโดยูโตะนะครับผมให้ ผมให้ A เหมือนกันนะครับเพราะว่าคิโดยูโตะภาคนี้ก็บทก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็เลยจะเอนไป A ซะมากกว่านะครับผม ต่อมาคาซิมารุนะผมให้ B นะครับผม ภาคนี้ก็พี่แกก็เป็นตัวประกอบเหมือนกันครับกับฟูโดนะครับผม ต่อมาไฮซากินะครับ ผมให้ เป็น S ละกันนะครับเพราะว่าไฮซากิมีพลังกายที่สูงเป็นปีศาจแห่งสนามนะครับผมพลังกายน่าจะเทียบ ได้ก็สูสีกับโนซากะนะครับแต่เอาจริงๆก็คือโนซากะโหดกว่านะครับผมต่อมาอาซึยะนะครับผมอาซึยะผมก็ให้เป็น S ละกันนะเพราะว่า อาซึยะเนี่ยมีความสามารถที่เป็นนักฆ่าหมีนะครับผมโดยที่ทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับถ้าเกิดดูภาคแรกที่เป็นสองบุคลิกจากฟูบุคิชิโร่นะครับผมเสียดายที่ภาคนี้ไม่ยิง Eternal Blizzard นะครับผมต่อมา ฮิโรโตะนะครับเออทัตสึยะดีกว่าครับเพราะว่าภาคนี้ชื่อทัตสึยะนะครับให้ A แล้วกันครับเพราะว่า ความสามารถของ ทัตสึยะในภาคนี้ก็ไม่ได้โหดเท่าภาคแรกนะครับ ไม่ได้พึ่งหินเอเลด้วยไงต่อมาโกอินจิชูยานะผม ไอ เอส เลยนะเพราะว่าอืมโกอินจิชูยาก็เป็น S Striker เปลวเพลิงอยู่แล้วเนาะ ความสามารถถึงว่าภาคนี้จะไม่ค่อยได้โชว์สักเท่าไหร่เพราะว่าไปเป็นทีมฟุตบอลกองหนุนเนาะต่อมาฮิโรโตะนะก็ให้ S เหมือนกันนะเพราะว่ามีพลังที่โหดนะครับ The Explosion ก็โหดนะ แล้วก็มีแบบการเลี้ยงบอลเดี่ยวที่โหดนะครับผมต่อมาโกจินเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย S แน่นอนนะเพราะว่าศึกสุดท้ายนะครับที่ยิง Fire Lemonade หรืออาคีน้ำมะนาวอ่ะคือถ้ามีลูกเล่นด้วยตอนที่ยิงไปปุ๊บถึงแม้ว่าจะรับได้ก็เล่น splash ระเบิดไปทีหนึ่งเลยนะ ให้ S เลยครับเขาคนนี้มาตอนท้ายจริงๆครับต่อมาอิวาโตะนะครับหรือว่าโกเลมเนี่ยผมให้เป็น A แล้วกันนะครับเพราะว่า เขาก็เป็น กองหลังที่ ตัวใหญ่แข็งแรง เรียกได้ว่ามาเทียบกับคาเยดาม่าภาคเนี้ยมาแทนมาแทนจะดีกว่าครับเพราะว่าคาเยดาม่าไม่มีบทเลยภาคนี้มาเป็นแค่คนดูเชียร์ข้างสนามเท่านั้น <laughs> ต่อมาครับฟูบิคิชิโร่นะครับผมให้ A แล้วกันนะครับเพราะว่าภาคนี้ อ่าอย่างที่บอกนะครับภาคนี้มันเป็นโลกคู่ขนานนะเนาะแยกตัวมาจากอาซึยะแล้วก็คือมีพี่น้องฝาแฝดสองคนที่ไม่ใช่บุคลิกและเป็น คนคนละคนกันเลยตอนนี้อ่าฟูบิคิชิโร่ก็เลยทำได้เพียงเป็นเจ้าชายแห่งสนามแล้วก็เป็นตัวช่วยสนับสนุนนะไม่ได้เป็นแบบกองหน้าไปยิงอะไรเงี้ยต่อมานะครับอ่าโมจานะครับหรือว่าเป็นโกของทีมเซโชนะครับผมก็ผมให้ C แล้วกันนะเพราะว่าไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่แล้วก็เออสเกลพลังไม่ได้โหดมากนะครับผมต่อมานะครับอโฟดี้นะครับอโฟดี้ผมให้เป็น A แล้วกันนะครับ เพราะว่าอโฟดี้เนี่ยถ้าอิงตามพลังของนางจริงๆเนี่ยตั้งแต่ภาคแรกคือบัญญัติเทวะมันก็โหดอยู่แล้วไง แล้วพอมาภาคเนี้ยมันเป็น บัญญัติเทวะเวอร์ชัน อี โว ใช่ไหมถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่แต่ผมเห็นถ้าไม่ตายนี้ผมก็รู้เลยว่าโหดนะครับผมแต่ก็ไม่ได้โหดเท่า S นะต่อมาครับต่อมานะครับอาซุโตะนะครับผมให้เป็น A แล้วกันครับเพราะว่า อาซุโตะเนี่ยไม่ได้มีพลังที่เยอะมากนะครับผมแต่ว่า skill การเลี้ยงบอลของอาซุโตะเนี่ย จะถือว่าโหดนะครับผม แต่ก็ถ้าไม่ตายปักษาศาสตร์แสงหรือวิหกทอแสงเนี่ยก็ยังไม่ได้โหดขนาดนั้นนะผมก็เลยให้เป็น A แล้วกันนะต่อมานะครับโกทีมเทโคคุอ่ะ อันนี้ชื่ออะไรลืมละ ให้เป็น B แล้วกันครับ ถึงแม้ว่าถ้าบีทแฟงจะเป็น อี โว มาแล้วก็เหอะแต่ผมว่า ก็ยังไม่โหดเท่าไหร่นะครับก็เลยให้ B แล้วกันต่อมานะครับสมาชิกทีมโทนิกาวะโทเซนชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ให้ดีเลยกันนะเพราะเห็นบทมารับ มารับถ้าไม่ตายหัวโขกไปปุ๊บก็เดี้ยงเลยนะ <laughs> ต่อมานะอันนี้โกทีมฮาคุเรนก็ดีเหมือนกันครับเพราะว่าไม่มีท่าไม่ตายเลยเป็นกระสอบทรายนะต่อมานะครับนินจาฮันโตริให้เป็น C แล้วกันครับเพราะว่านางมาโชว์แค่ท่าเดียวนะครับท่ากบนินจาวิชากบนินจาอะไรนั่นนะแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นนางแบบโชว์พลังอะไรเท่าไหร่นักนะอีกคนนึงก็อันนี้คนนี้เหมือนกันนะครับ ชื่ออะไรลืมละแม่จำไม่ได้ โอ<laughs> เคก็ให้เป็น C เหมือนกันนะครับมีท่าไปไกลแค่เขาวงกตอีกตอนท้ายสู้กับทีมโอเทซึคุโนมิยะนะครับโอเคต่อมาคิรินะนะครับคิรินะผมให้เป็น B แล้วกันนะครับเพราะว่า ไอหอกน้ำแข็งของนางอ่ะมันไม่ได้มีพลังที่โหดมากต่อมานะครับอันนี้ทีมไรมองชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้อีกแล้ว <laughs> ไม่ได้ดูนานนะลืมโทษทีโทษทีก็ให้เป็น C แล้วกันนะเพราะว่าจำท่านางได้แค่ท่าเดียวก็มีท่าเดียวนะ อีท่าลมพายุหมุนๆพิ้วๆนะ <laughs> ต่อมานะครับนี่ส่วนใหญ่เป็นตัวประกอบทั้งนั้นเลยเนี่ยผมยัดใส่ดีได้ไหม <laughs> ยัดใส่ดีแล้วกันในที่ทีมเอเรียนะครับไม่ไม่เห็นพลังเลย ต่อมานะครับอ่าคายาม่านี่อย่างที่ผมบอกนะครับคือภาคนี้มาแค่เป็นตัวประกอบอย่างเดียวแต่ผมสงสารนะเพราะว่ามีท่ากำแพงมหากาฬผมให้ C แล้วกันนะเออต่อมานะโคโซมารุซาสึเกะนะครับผมให้ S เลยแล้วกันเพราะว่า เป็น S Striker นะครับที่เหมือนแบบภาคนี้มาแทนโกเอนจิจริงๆครับนอกจากเขาจะก๊อป อากิสลาตันเนี่ยเขาก็ยังก๊อปแบบพายุระเบิดเพลิงนะครับแต่เขาสุดท้ายเขาก็มีท่าไม้ตายของตัวเองนะครับก็คือดารุมะระเบิดเพลิงนั่นเองครับซึ่งสามารถทำลาย โล่ราชวงศ์ของนิชิคาเกะได้นะครับก็เลยให้ S แล้วกันครับต่อมานะครับมันซาคุนะครับผมให้ B แล้วกันครับเพราะว่าคือพลังไม่ได้เยอะมากนะครับเป็นแค่ลิเบโร่เฉยๆเอ่อถ้าไปตายก็มีแค่ท่าเดียวนะต่อมานะครับเอ่อกัปตันทีมไลมองเนี่ยภาคนี้มันชื่ออะไรวะลืมแล้วให้ C แล้วกันนะอ่ะเพราะว่ามีบทก็อีตอน ยิงเอ่อ Victory Line ใส่เอนโดนะครับผมต่อมาเป็นนี่คนนี้มันชื่ออะไรอะลืมละ <laughs> มีท่าเดียวเอสโทเบกให้ C แล้วกันถ้าเป็นภาคแรกนี่ผมให้ A เลยนะเพราะว่าโหมาตอนโรงเรียนเอเรียโหดมากแต่มาภาคนี้ก็โดน nerf พลังแล้วก็โดน nerf บทด้วย ต่อมามิซึคามิยะนะให้ B ครับเพราะว่าเหมือนเป็น game maker ของทีมเซโชนะผมต่อมาไอ้นี่ทีมของคายาม่าให้ให้ D แล้วกัน ไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่มีท่าเดียวด้วยต่อมาเจ้าหญิงเจ้าหญิงแห่งฮาคุเรน ให้ B แล้วกันครับเพราะว่ามีสองท่าแล้วก็เล่นบอลได้โหดอยู่พอสมควรต่อมาเบิร์นเบิร์นในภาคนี้ โดนโดน nerf เลย nerf ทั้งบท nerf ทั้งเอ่อถ้าไม่ตายนะก็คือไม่เห็นเลยมากกว่าเหมือนเป็นตัวประกอบนะครับผม ให้ C แล้วกันต่อมา โนริกะนะครับผมโนริกะผมให้เป็น A แล้วกันนะครับเพราะว่าภาคนี้ก็ดูบทเด่นๆไงทีมไลมองมันก็บทเด่นๆหน่อยนะผมก็เลยจะเน้นไปที่ทีมไลมองหน้าใหม่สักหน่อย ให้ A ก็เพราะว่าบีท่า Mermaid ท่า Mermaid เนี่ยก็รับรับบอลได้สบายนะผมแต่ก็ยังรับบอลพวกแรงๆอย่างพวกไฮซากิโนสกะแล้วก็ฮิโรโตะไม่ได้นะครับผมต่อมาอีเบิร์นกาเซลเนี่ยเอาไปเลย C เนี่ยพอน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 ผมให้เป็น C แล้วกัน ภาคนี้ไม่ค่อยมีบทเท่าไหร่ เป็นสมาชิกของทีมโทมิเดวะโซเซนนะครับ เป็นเหมือนเป็นทานุกิแล้วก็แปลงร่างเป็นมนุษย์ได้อะต่อมาโกของโกของทีมเซอุสก็ให้ D แล้วกันกากนะ ที่พวกเซอุสเนี่ย รู้สึกว่าจะมีแค่อโฟดี้คนเดียวที่ได้ฉายแสง ต่อมาโนบุรุโนบุรุภาคนี้ให้ C แล้วกัน บอกเป็นลิเบโรแต่ผมไม่เห็นตรงไหนเป็นลิเบโรเลย โซเมโอกะให้ D แล้วกัน เพราะว่าภาคนี้โดน nerf ทั้งบททั้ง skill อะไรไปหมดเลย ไม่ไม่เห็นมีโชว์อะไรเลยนะ ต่อมานะครับสามแฝดสามแฝดนี่สามแฝดให้ให้ C แล้วกันนะเพราะว่าภาคนี้ยังได้โชว์อะไรหน่อยๆนะ ได้โชว์ถ้าไม่ตายร่วมกับโกนจินะผม ต่อมาซากิโนมะนะครับซากิโนมะผมให้ B นะครับ ถึงแม้ว่าดิวสแมชเชอร์จะแบบว่ารับบอลของอาซึโตะได้ แต่เกลของภาคนี้ดูโดน nerf หน่อยก็เลยให้ B แล้วกัน
Okay.
ถ้าเป็นภาคแรกก็อืมเอาไปเลย A นะอืมซากุมะภาคนี้ก็ไม่ได้โชว์เท่าไหร่เลยให้ C แล้วกัน แล้วก็เหลือตัวไหนอีกบ้างวะเนี่ย ไม่เอาทีมสเปนนะ เดี๋ยวไปคัดที่โอไลออนอีกทีนะอ่ะที่เหลือเป็นตัวประกอบผมยัดใส่
Okay.
D นะ ยัดใส่ D ยัดใส่ D แล้วกัน เนี่ย D หมดเลยจ้า เอออีหัวไอ้นี้ก็ให้ C แล้วกันอยู่ทีมเทโอคูเห็นได้ใช้ท่าบ้าง คนนี้ไอ้นี่ก็ด้วย นี่ก็ด้วยไอ้นั่นเนี่ยไอ้ภาคแรกเนี่ยโรงเรียนเอเรีย มีพลังโหดอยู่ มามาภาคนี้โรงเรียนเอเรียมันโดนเนื้อหมดเลยวะน่าสงสารจัง นี่ให้ D แล้วกัน ก็ อันนี้เป็นเศษนะผมผมแค่ใส่แบบให้มันเต็มเฉยๆนะ นี่ D ไปเลยไร้ประโยชน์อีคนนี้ นี่ยังพอมีท่าอยู่บ้างให้ C นะกันนะอีจิโดเซกับโดมอนภาคนี้ผมไม่นับแล้วกันนะจริงๆภาคนี้มันไม่ได้เจออยู่แล้วอะต้องไปเจอที่โอไลออนทีมอเมริกานะครับผม นี่ให้ D ไปเลย D ไปเลย อันนี้ยังพอมีท่าอยู่บ้างให้ C นะ เอออันนี้ก็ดีท่ามันรู้สึกจำไม่ผิดใบมีดแหลกสวรรค์นะโอเคน่าจะหมดแล้วล่ะส่วนอันนี้ให้ D อ่าที่เหลืออันนี้เป็นทีมนอกประเทศนะครบแล้วนะครับสำหรับการจัดอันดับตัวละครของ InazumaEleven Ares No Tenbin นะครับผมสำหรับใครที่มีความเห็นยังไงบ้าง แบบว่าตัวละครไหนรู้สึกมันขัดใจแล้วผมจัดอันดับผิดอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าตัวละครไหนควรเป็น tier ไหนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้มันเป็นส่วนตัวของความคิดของผมเองนะครับผมอิงจากท่าไม้ตายของในเรื่องด้วยนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับอยากให้จัดอันดับต่อในภาคโอไลออนก็คอมเมนต์บอกได้ครับเลยผมจะไปพิจารณาและทำต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ผม
Okay.
GamMariano ขอลาไปก่อนครับ สวัสดี สวัสดีครับ